สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัววันนี้แนนมีเมนูเกี๊ยวซ่ากุ้งมาฝากกันค่ะสำหรับเมนูนี้นะคะ เราจะลองเปลี่ยนแบบหมูมาใช้กุ้งแทนนะคะ เป็นแบบซีฟู้ดดู ถ้าใครอยากลองทำเมนูนี้เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็ขั้นตอนในการทำกันเลยค่ะ ค่ะ เรามาดูวัตถุดิบในการทำเกี๊ยวซ่ากุ้งกันเลยค่ะ เริ่มด้วยนี่เลยค่ะ กุ้งสับค่ะ ไก่บด แผ่นแป้งเกี๊ยวซ่า กะหล่ำปีสับ แครอท หอมใหญ่ กระเทียมสับ ต้นหอมซอย ขิงสับ พริกไทย น้ำมันงา ซีอิ๊วขาว และน้ำตาลค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการทำกันเลยค่ะค่ะ เรามาเริ่มเมนูเกี๊ยวซ่ากุ้งกันเลยนะคะ เริ่มด้วยนี่เลยค่ะ เราจะผสมของส่วนผสมของไส้นะคะ ก็จะมีกุ้งสับค่ะ แล้วก็ไก่บดค่ะ ถ้าใครจะใช้เป็นหมูบดก็ได้เหมือนกันนะคะ แล้วแต่ชอบเลยค่ะ กะหล่ำปีค่ะ แครอท แล้วก็เครื่องปรุงต่างๆนะคะ ก็จะมีกระเทียมสับค่ะ หอมใหญ่สับ ต้นหอมซอย ขิงสับค่ะ ถ้าใครไม่ชอบทานก็สามารถตัดออกได้นะคะ สำหรับตัวขิง อันนี้นันใส่แค่ให้มันมีกลิ่นหอมนิดหน่อย พริกไทยค่ะ ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทรายนิดนึง และน้ำมันงาค่ะ ให้มีความหอมมาก ทีนี้เราก็คลุกเคล้าให้เข้าให้เข้ากันค่ะ หรือว่าจะใช้มือเนี่ยขยำนวดๆไปก็ได้นะคะ จะได้เข้ากันง่ายๆหน่อย แค่นี้เอง คลุกให้เข้ากันให้หมดนะคะ โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวเราค่อยมาห่อกันค่ะ เดี๋ยวกลับมาดูกัน ค่ะ ทีนี้เรามาห่อตัวเกี๊ยวซ่ากุ้งกันนะคะ อันนี้เป็นแป้งเกี๊ยวซ่านะคะ หาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไป หรือว่าจะตีขึ้นมาเองก็ได้นะคะ แล้วแต่ถนัดเลยค่ะ นี้ไส้ที่เราผสมไว้นะคะ ง่ายๆเลย ตักใส่ช้อน แล้วเอามาวางที่แป้งค่ะ แล้วก็ห่อค่ะ ทาน้ำด้วยนะคะ มันจะช่วยให้แป้งเราเนี่ยติดกัน ประกบครึ่งค่ะ แล้วก็ห่อตามถนัดเลยนะคะ ถ้าใครห่อไม่เป็นจะห่อแบบแนนก็ได้ค่ะ แนนว่ามันง่ายที่สุดแล้ว ทาน้ำอีกรอบนะคะ จับจีบ นี่กดเข้าไป จีบอย่างนี้ แล้วกดเข้าไป นี่ง่ายๆ แค่นี้เองค่ะ เรียบร้อยแล้ว อีกแผ่นหนึ่งนะคะ แป้งมาค่ะ ใส่ไส้ ให้รอบแค่นั้นเองค่ะ อันนี้แนนจัดจับแค่ห่างๆก็พอนะคะ แต่ถ้าใครจับได้เล็กกว่านี้ก็ได้เหมือนกันค่ะ แล้วแต่สะดวกเลยค่ะ แค่นี้เองค่ะ เดี๋ยวแนนขอไปทำที่เหลือให้หมดก่อนนะคะ แล้วเราค่อยมาดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะ เดี๋ยวกลับมาดูกัน ค่ะ ตอนนี้แนนก็ห่อเกี๊ยวซ่ากุ้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็นำมาทอดในกระทะนะคะ น้ำมันไม่เยอะ อันนี้แค่นี้เอง ก็วางลงไปค่ะ จี่ให้ได้สี แล้วเดี๋ยวเราจะใช้น้ำเป็นตัวอบไอน้ำนะคะ พยายามวางให้ตั้งขึ้นได้ เพราะว่าของด้านล่างของของเรามันจะได้สุก เอาไปก่อน ให้น้ำมันมันโดนทุกชิ้นนะคะ เนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาสีให้ได้สีน้ำตาลแบบนี้แนนขอดูก่อนนะ สีประมาณนี้ค่ะ พอได้ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวเราจะใส่น้ำลงไป อบกันค่ะ น้ำลงไปเลย แล้วก็ปิดฝาเลยค่ะ อบไอน้ำเอาไว้ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาลองเปิดดูกันนะคะ นี่น้ำมันแห้งแล้วใช่ไหม ถ้าน้ำมันแห้งอะเติม ถ้ามันยังไม่สุกก็เติมน้ำไปอีกก็ได้นะคะ อันนี้แนนกลับด้านไว้ทีหนึ่งก่อนแล้ว ให้มันได้ ตามด้านเลย เห็นไหมอันเนี้ยไฟแรงไปหน่อย แต่ใช้ได้อยู่ค่ะ ให้มันได้สีด้วย เนี่ยถ้าเราไม่ใส่น้ำมันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ถ้าเรารอจนแบบมันแห้งเกินไป ปึ๊บ นี่นะคะ กลับด้านด้วย แล้วก็ใส่น้ำต่อไปอีกหน่อยค่ะ เดี๋ยวพอน้ำแห้งเนื้อสุกอย่างเงี้ย เดี๋ยวแนนจัดใส่จานเสิร์ฟเลยค่ะ เดี๋ยวกลับมาดูกัน ค่ะ ตอนนี้เกี๊ยวซ่ากุ้งของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ น่าทานแบบนี้เลย ถ้าใครอยากลองทำเมนูนี้นะคะ สามารถเข้าไปดูที่เว็บไซต์ของเราได้ค่ะ ที่ food travel dot ที วี จะมีขั้นตอนวิธีการทำบอกโดยละเอียดเลยนะคะ สำหรับวันนี้แนนไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ